สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery และนะแฟนเพจ Facebook นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันในส่วนของสิบบนนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายในงวดที่ผ่านมานะอันนี้ก็เป็นสูตรที่เราคัดเฟ้นไปนะก็คือ ห้าหกศูนย์หนึ่ง ทีนี้แอดมินก็ยังไม่ได้คำนวณนะก็ดูตามนี้เลยนะครับเป็นสูตรที่ใช้จริงนะแล้วก็แอดมินนะครับ ไปเด่นที่เลขหกนะ แล้วก็เลขศูนย์ถ้าท่านสมาชิกจำได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะ มันมีสูตรสูตรหนึ่งที่เป็นสูตรตัดคู่คี่ซึ่งมันผิดนะแอดมินก็นะครับไปเน้นในส่วนของเด่นเลขคู่ก็คือเลขหกกับเลขศูนย์ถ้าท่านสมาชิกเป็น เอฟ ซี นะในงวดที่ผ่านมาก็จะทราบนะครับว่าสูตรทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดและเราก็ต้องการที่จะวัดดวงเพราะฉะนั้นนะครับแอดมินเน้นที่เลขหกกับเลขศูนย์ในงวดที่ผ่านมานะก็ถือว่าผิดนะครับออกที่เลขอะไรครับ ห้า หนึ่งนะตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับผลของกองสลากก็ประกาศก็คือหลักร้อย ได้เป็นเลขเก้านะครับนะ ส่วนหลักสิบนั้นเป็นเลขห้า แล้วก็หลักหน่วยนั้นคือเลขหนึ่งตรงนี้ ของเรานะครับก็ คำนวณได้ห้า หก ศูนย์ หนึ่งนะน่าเสียดายมากๆนะครับที่เราฟันในส่วนของตัวเลขซึ่งเป็นเลขคู่ จึงตัดเลขห้ากับเลขหนึ่งทิ้งซึ่งเป็นเลขคี่นั่นเอง ก็สรุปก็คือเป็นเลขห้าตรงนี้นะแต่สูตรนั้นคือเดินต่อนะ ก็มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับติดตามสูตรนี้และก็มีบางนะ คนนะครับนำสูตรนี้ไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์แล้วแอดมินก็เห็นแต่ก็นะครับ แอดมินนะครับถือว่าเป็นการแบ่งปันข้อมูลเพราะฉะนั้นก็ข้อมูลทุกข้อมูลนะครับไม่มีลิขสิทธิ์ถ้าท่านสมาชิกนะครับแบ่งปันไปอันนี้ก็ต้องนะ ขออนุโมทนานะครับในสิ่งต่างๆนะครับเพราะนี่คือข้อมูลและก็การแบ่งปันเท่านั้นนะครับไม่มีสิ่งอื่นใดแล้วก็เรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง แบ่งปันก็ถือว่าได้บุญกันนะถ้าสูตรเดินต่อเราก็มีโอกาสที่จะทำไมครับถูกในส่วนของหลักสิบนั่นเองทีนี้ในงวดประจำวันที่ สิบหก ที่จะถึงนี้นะแอดมินก็มีสูตรนี้นะครับหนึ่งสูตรที่เราจะมาใช้กันนะเดี๋ยวเราก็มาตามต่อนะครับแล้วก็มีส่วนในสูตรของหลักสิบนะซึ่งเป็นสูตรมาตรฐานนะหกตัวเลขแล้วก็สูตรมาตรฐานสามตัวเลขมาเปรียบเทียบตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของหลักสิบบนนั้นเพียงไม่กี่ตัวเลขเท่านั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราก็ไปดูแล้วก็คำนวณในส่วนของหลักสิบกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของนะการวิเคราะห์สิบบนนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรที่หนึ่งนะก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามาแล้วก็แบ่งปันให้กับท่านสมาชิกเป็นงวดแรกนะครับ ผลของการทดลองนะครับในงวดที่ผ่านมาสิบบนสูตรมาตรฐานหกตัวเลขสูตรนี้นะครับก็ตามนี้ คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าออกที่เก้า ห้า หนึ่งเลขห้าก็มาตำแหน่งของหลักสิบบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้นะสูตรนี้ดูนะครับทีนี้แอดมินก็คำนวณสูตรนี้ให้กับท่านสมาชิกไว้แล้วตามนี้นะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักแสนตรงนี้ หลักแสนคือเลขเจ็ดนะนำเลขเจ็ดมาวางนะครับสิบรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขห้าตรงนี้ นะ หน่วยรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับคูณสามคงที่หนึ่งคูณสามก็ได้เลขสามนะครับแล้วก็บวกเก้าคงที่เพราะฉะนั้นเจ็ดบวกห้า ได้สิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองและนำเลขสองบวกสามก็เป็นเลขห้าและนำเลขห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่เอาตัวหน่วยคือเลขสี่ตรงนี้แล้วก็เดินหน้าไปจำนวนหกครั้งก็จะได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านั่นเองอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักสิบบนในสูตรที่หนึ่งซึ่งเป็นหกตัวเลขนะ ก็สถิติตามนี้เลยตามภาพนะครับแอดมินก็ตัดมาที่ห้า สาม ศูนย์เป็นงวดแรกนะ ตรงนี้ ก็ลองดูนะครับจากที่แอดมินนะตัดนะในส่วนของสูตรนี้ นะถูกเป็นงวดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดแล้วอันนี้จะเป็นงวดที่เก้าหรือไม่ ก็จริงๆแล้วสูตรนี้เดินยาวนะเป็นสูตรสิบบนเดินระยะยาวนะครับแต่ก็ไม่สำคัญสำคัญตรงที่ว่า ถ้างวดที่จะถึงนี้นะจะเข้าหรือไม่ตรงนี้สำคัญกว่านะครับแต่ว่าแอดมินก็เขียนให้ท่านสมาชิกนั้นดูภาพว่าตัวเลขนะที่เราจะใช้กันนะครับต้องมีสถิตินะการบวก ในตำแหน่งเดียวกันนะแล้วก็ได้ผลเท่าไหร่อันนี้จะเป็นในเรื่องของนะครับความน่าจะเป็นนะะตรงนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรใครสนใจก็แคปหน้าจอไปก่อนนะครับ ก็เดินมาแล้วติดต่อกันหลายงวดยังไม่ผิด เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในงวดนี้จะติดในส่วนของสิบบนหรือไม่นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปคำนวณในส่วนของนะเด่นสิบบนสี่ตัวกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของสิบบนสี่ตัวเลขนะ ก็ในงวดที่ผ่านมาคำนวณไปแล้วนะครับห้า ห หกศูนย์หนึ่ง เป็นที่น่าเสียดายนะอ่ะเดี๋ยวเราแก้ตัวสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหกพยหกนะ อันนี้ก็คือออก เก้าห้าหนึ่ง เลขห้ามาตำแหน่งของสิบบนถือว่าถูกต้อง น้อยนะมีเพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของหลักพันตรงนี้ หลักพันก็คือเลขสามนะครับนำเลขสามมาใส่ตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปก็คือสิบครั้งที่หนึ่ง คือเลขหนึ่งนะครับคูณสองของที่หนึ่งคูณสองได้เลขอะไรครับเลขสองตรงนี้นะ คำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับตำแหน่งต่อไปก็คือสิบครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สาม สิบครั้งที่สามคือเลขหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับคูณสองคงที่หนึ่งคูณสองก็ได้เลขสองตรงนี้ ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยครั้งสี่คือเลขสามนะครับก็นำเลขสามมาใส่ ตำแหน่งสุดท้ายนะครับก็คือสิบครั้งที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบครั้งสี่คือเลขสี่ตรงนี้นะครับคูณสามคงที่สี่ สาม สิบสองเอาแต่หน่วยก็คือเลขสองนั่นเองตรงนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายลบหนึ่งคงที่นะครับเพราะฉะนั้นสามบวกสองเป็นเท่าไหร่ครับเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะเจ็ดบวกสามเป็นสิบเอาหนึ่งเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้เลขสองและนำเลขสองลบหนึ่ง นะก็เหลือเลขอะไรครับเลขหนึ่งตัวแรกนะครับ เดินหน้าหนึ่งจังหวะก็เป็นเลขสอง ตำแหน่งนี้บวกสี่คงที่นะครับเป็นเท่าไหร่ครับสี่บวกสองเป็นหก แล้วก็เดินหน้าหนึ่งจังหวะเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขเจ็ดแบบนี้นะอ่ะทีนี้ ท่านสมาชิกที่สอบถามเข้ามานะครับว่าสูตรนี้สี่ตัวเลขได้เลขอะไรบ้างก็คือเลขหนึ่ง สอง หก เจ็ด เด่นสิบบนในงวดประจำวันที่สิบหกพยหกที่จะถึงนี้นะครับและอันนี้ก็เป็นสูตร ให้บินตัดมาที่สามสิบนะห้าสามศูนย์เหมือนกับอีกสองสูตรเลยนะครับก็ จะได้นะครับมองภาพเปรียบเทียบนะเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะดูแล้วก็วัดกันในส่วนของนะประกบของหลักหน่วยก็จะได้นะคู่ชุดสิบหน่วยบนตรงในงวดนี้กันนะครับท้ายคลิปนะอ่าทีนี้สูตรก็คือตามนี้เลยใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ จริงๆแล้วสูตรนี้เดินยาวนะท่านสมาชิกนะครับก็ถือว่าตัดมาที่ห้าสามศูนย์พอนะครับ นะ เด่นสิบบนสูตรนี้หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับอ่ะทีนี้ ยังไม่พอนะครับแอดมินก็มองอีกสูตรหนึ่งก็คือเด่นสิบบนสามตัวเลขเดี๋ยวเราไปดูเด่นสิบบนสามตัวเลขกันดังต่อไปนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของเด่นสิบบนนะครับมีเพียงแค่สามตัวเลขเท่านั้น อันนี้สิบบนนะครับก็ไม่ใช่ของแอดมินนะครับไม่ใช่สูตรของแอดมินนะเป็นสูตรที่นะเพื่อนๆของนักคำนวณด้วยกันนะครับแบ่งปันในส่วนของ Facebook แล้วก็กลุ่ม ไลน์ นะแอดมินดูสูตรนี้ได้ประมาณสามงวดติดนะครับก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบโดยตลอด แล้วก็ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็ไม่พลาดที่จะมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกต่อนะซึ่งในงวดก่อนอมาดูสักนิดหนึ่งนะครับในงวดก่อนนั้นคำนวณได้สาม สี่ ห้าออกที่เก้า ห้า หนึ่งเลขห้าก็ติดในตำแหน่งของหลักสิบบนก็ถือว่าถูกต้องนะครับทีนี้ในงวดประจำวันที่สิบหกแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้อ่ะเราได้ในส่วนตัวเลขก็คือหก เจ็ด แปดนะครับทีนี้มาดูเรื่องสูตรเราจะใช้ในส่วนของแสนนะหลักแสนก็คือเลขเจ็ดตรงนี้นะครับคูณสี่คงที่สี่ ยี่สิบแปดเอาตัวหน่วยคือเลขแปดตำแหน่งต่อไปคือหลักหมื่นก็คือเลขสี่นำเลขสี่มาวางแล้วก็บวกสี่คงที่ไม่งงนะครับเพราะฉะนั้นแปดบวกสี่ก็เป็นสิบสองเอาตัวหน่วยคือเลขสองแล้วก็นำเลขสองบวกสี่คงที่เป็นหกเดินหน้าเป็นเจ็ดเดินหน้าเป็นแปดนะอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักสิบบนสามตัวเลขเท่านั้นนะสถิติแอดมินก็ตัดมาที่ห้าสามศูนย์เช่นเดียวกันอันนี้เลยนะก็มีระยะในการเดินเท่าๆกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะครับใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะสูตรนี้เด่นสิบบนก็คือหก เจ็ด แปดแล้วก็ยังไม่ผิดนะทีนี้นะสรุปสิบบนทั้งหมดสามสูตรนะครับก็มีระยะในการเดินตั้งแต่งวดที่ออกห้าสามศูนย์เป็นต้นมานะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของภาพรวมนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้เราก็กลับมาดูนะเด่นสิบบนสามสูตรนะครับก็มีสูตรที่หนึ่งตรงนี้เป็นสูตรมาตรฐานหกตัวเลขซึ่งเป็นสูตรใหม่และอันนี้นะครับก็เป็นสูตรเก่าสูตรมาตรฐานสี่ตัวเลขที่เราติดตามกันมานะครับแถวนี้นะแล้วก็อันนี้นะครับแถวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสูตรใหม่แต่ก็เป็นใหม่ในช่องของเราแต่ก็เป็นเก่าในส่วนของนะสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับก็หยิบยกมาทั้งหมดสามสูตรเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับทีนี้แอดมินก็จะให้กับท่านสมาชิกดูตรงนี้นะครับเปรียบเทียบในงวดที่ออกห้าสามศูนย์ ห้าสามศูนย์ แล้วก็ห้าสามศูนย์อันนี้คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้สอง สาม สี่และอันนี้สอง สาม เจ็ด แปดนะครับจากตัวเลขหกตัวเลขชนกับตรงนี้นะครับสอง สาม สี่มันจะเหลือแค่สาม สี่นะแล้วก็เหลือแค่เลขสามเลขเดียวออกที่สาม ศูนย์ อย่างนี้นะครับอันนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ สี่ ห้า หก นะมันก็จะชนแค่แค่เลข สี่ ห้า หก แล้วก็ สี่ ห้า หก มาชนตัวนี้ก็คือเหลือ สี่ กับ ห้า ออก สี่ ห้า สาม เลข ห้า ก็มาตำแหน่งของหลักสิบบนก็ถือว่าถูกต้องนะ อันนี้ก็เหมือนกัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อันนี้ แปด เก้า ศูนย์ เพราะฉะนั้นชนกันที่ แปด เก้า ศูนย์ นะ ก็มาดูตรงนี้เหลือ แปด กับ เก้า นะครับก็ออกที่เลข แปด ถูกต้องนะอันนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง อันนี้ เจ็ด แปด เก้า มันก็ชนกันที่ เจ็ด แปด เก้า นะและตรงนี้นะครับก็จะมีเลข เจ็ด เพียงเลขเดียวนะออกที่ สี่ เจ็ด แปด ก็ถือว่าถูกต้องนะตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ชนแล้ว สอง สูตรชนก็คือ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะ แล้ว หนึ่ง สอง สาม มาเทียบกับตรงนี้ ก็จะเหลือแค่เลขหนึ่งเลขเดียวเห็นไหมครับออกที่ แปด หนึ่ง สอง เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบก็ถือว่าถูกต้องนะก็ไล่มานะครับตามนี้นะแล้วก็งวดที่ออก เก้า ห้า หนึ่ง ตรงนี้เราได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ได้ สาม สี่ ห้า สองสูตรนี้ชนกันที่ สาม สี่ ห้า นะครับแล้วก็มาวัดจากตรงนี้ก็คือ สาม สี่ ห้า ก็เหลือเพียงแค่เลขห้าเลขเดียวออกที่ เก้า ห้า หนึ่ง นั่นเองก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็งวดนี้นะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีเลขตัวชนแล้วนะครับดังต่อไปนี้ทีนี้เราก็กลับมาที่แผงนะสำหรับ สิบ บน สิบหก พย หกหก นะครับสูตรที่หนึ่งเราคำนวณได้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูตรที่สองคำนวณได้ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แล้วก็สูตรสุดท้ายคำนวณได้ หก เจ็ด และก็ แปด ท่านสมาชิกจะเห็นว่าตัวเลขนั้นชนกันที่เลข หก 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 เจ็ด เจ็ด และก็เจ็ดนะครับก็สรุปได้ว่า สิบ บนงวดนี้นะครับชนกันที่เลข หก กับเลข เจ็ด เพราะนั้นแอดมินก็จะใส่นะตำแหน่งของตัวเลขดังต่อไปนี้ก็คือเด่นหลักสิบบนก็คือเลข หก เอ็กซ์ นะอีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับตามนี้นะ ถูกผิดต้องขออภัยนะครับก็ เหมือนเดิมนะทีนี้ หก กับ เจ็ด จะไปประกบกับนะหลักหน่วยคือเลขอะไรนะครับยังไม่จบนะทีนี้แอดมินก็มีในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับที่เราเคยใช้กันมาดังต่อไปนี้ ก็คือหน่วยบนสูตรนี้นะครับ พอเห็นอยู่นะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะอันนี้แอดมินก็ลงในส่วนของนะแบ่งปันในส่วนของ หน่วยบนไปแล้วนะระยะยาวสูตรนี้ยังไม่ผิดเลย แล้วก็แอดมินก็คิดว่าสูตรนี้น่าจะเดินต่อนะครับ นะ หน่วยบนเราได้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับก็ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปประกบกับสิบบนก็คือหกและเจ็ดดังต่อไปนี้นะดูตรงนี้คร่าวๆนะครับนะอันนี้เป็นสูตรนะครับง่ายๆ ก็ สมมุติว่าเราจะนำสิบบนประกบกับหลักหน่วยบนนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะได้ตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของตัวเลขนะครับที่เราประกบคู่นะหลักสิบก็คือเลขหกกับเลขเจ็ดนะหลักหน่วยก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเมื่อประกบคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ดูให้ชัดเจนขึ้นนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า อันนี้ก็จะเป็นสิบหน่วยบนตรงแล้วนะครับแล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะก็ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สิบสอง ชุดนะสิบสอง ชุดนี้ถือว่าเป็นจำนวนของตัวเลขค่อนข้างที่จะมากนะ ทีนี้นะครับเราจะคัดตัวเด่นนะสิบหน่วยบนตรงตรงนี้อย่างไรนะครับแอดมินก็ดูจากสถิติตรงนี้นะ หลักสิบมักจะไม่มานะ ก็คือสิบล่างมักจะไม่มาในส่วนของหลักสิบบนนั่นเองนะครับทีนี้แอดมินก็จะให้ท่านสมาชิกนะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ด ตรงนี้ ให้ท่านสมาชิกนะตั้งแต่ต้นปีนะครับสิบหกธันวาคมหกห้าเลยนะเลขหนึ่งคือสิบล่างจะไม่มาสิบบน สังเกตดีๆนะ ไม่มาสิบบน ไล่มาเลยนะครับนะ แล้วก็ในงวดนี้ ให้ดูตรงนี้เรียงเบอร์นะครับ ตกที่เลขหก เพราะฉะนั้นสิบล่างจะไม่มาสิบบนในงวดถัดไปนะ ก็ดูแล้วนะครับ เป็นตัวที่ตายสนิทเลยนะอันนี้คือเลขเก้าหลักสิบล่าง อันนี้ ได้เลขหนึ่งนะเลขเก้าไม่มาสิบบน สี่ก็ไม่มาสิบบนอันนี้สองศูนย์สอง สี่ก็ไม่มาอันนี้ได้เลขหกเช่นเดียวกันนะก็ไม่มาสิบบนนะ อันนี้ก็เลขสี่ไม่มาสิบบนเพราะนั้นตรงนี้ งวดก่อนออกหกสามนะครับเพราะฉะนั้นสิบบนเราเด่นที่เลขหกกับเลขเจ็ด เป็นไปได้ตัวนี้เลขหกอาจจะไม่มาสำหรับหลักสิบบนเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะเหลือหลักเดียวก็คือ นะ เจ็ดนะเด่นสิบบนนั่นเองตรงนี้ มากกว่าเลขหกนะครับแต่ทีนี้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ท่านสมาชิกดูมีกี่ตัวเลขครับหกคู่ชุดถือว่ามีจำนวนของตัวเลขก็มากพอสมควรเพราะนั้น ตำแหน่งต่อไปที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือในส่วนของเด่นสิบหน่วยบนนั่นเอง ก็จะเป็นดังต่อไปนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะวิ่งบนตัวเดียว จริงๆแล้วอันนี้เป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนทั้งหมดสี่สูตร มันชี้ชัดว่าเป็นเลขสี่ก็จริงอยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีสูตรหนึ่งสูตรใดที่ผิดเลขสี่อาจจะต้องเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นจาก ที่เราคาดการณ์สี่สูตรถ้าสมมุติว่าสูตรเดินต่อสามสูตรสองสูตรขึ้นไปนะก็จะเด่นอยู่ที่เลขสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดถูกต้องไหมครับนะแล้วก็เลขเก้าแต่ทีนี้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าก็จะเด่นสิบหน่วยบนนั่นเองนะก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับติดในส่วนของนะสิบหน่วยบนหรือสองตัวก็เป็นไปได้นะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าอันนี้ก็จะเป็นเด่นในส่วนของนะครับสิบหน่วยบนนั่นเองเพราะนั้นจากตรงนี้ นะก็ประกอบไปด้วยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะแล้วก็เลขเก้าเพราะนั้นเรามาดูตรงนี้ นะจากตรงนี้เลขหกไม่มาที่หลักสิบบนถูกต้องไหมครับก็จะเหลือที่เลขเจ็ดใช่ไหมถ้าเลขเจ็ดมานะเด่นสิบหน่วยบนก็คือเหมารวมไปเลยสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็เก้าเพราะนั้นตัวเลขที่มันติดในส่วนของสิบหน่วย ก็คือสอง สาม สี่ ห้า เจ็ดนั่นเองตรงนี้ นะ สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นมันก็เหลือเพียงแค่สี่คู่ชุดตรงสำหรับสิบหน่วยบนก็คือเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด ห้านะครับเพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นนะครับสรุปนะครับก็เป็นแนวทางให้กับท่านสมาชิกตามนี้นะครับผิดถูกก็ขออภัย ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็จะลงในส่วนของหลักร้อยนะก็มีตัวเลขที่คัดเด่นสำหรับหลักร้อยมาฝากกับท่านสมาชิกเช่นเคยโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับแล้วก็ในคลิปนี้ฝากตัวเลขสำหรับเด่นสิบบนด้วยก็คือเลขเจ็ดนะก็คือเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด ห้าให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณานะครับตามนี้ สุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับสวัสดีครับ